ดูดวงชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์ดวงเด็ดขาดดวงเด่นนะครับมองไปข้างหน้าเห็นเงิน นะครับดวงดุดวงอำนาจบารมีวาสนานะครับผมท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตเงินทองอยู่ข้างหน้าท่านแล้วนะครับไม่ต้องรีบร้อนอยู่ข้างหน้ารีบไปเอา นะครับผมอย่ารอช้าไม่ต้องรีบร้อนครับแต่รีบไปเอาอย่าช้า นะครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้พบเจอภายในจิตใจของท่าน ครับสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในจิตใจ ครับอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาจะมีโอกาสทอง โอกาสข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีเงินมีทองมีเงินใช้ไม่ขาดสายนะครับแต่ว่ามันอยู่ข้างหน้าท่านจงรีบไปเอา ถ้าท่าน มัวแต่รอช้านะครับอาจจะไม่ได้สิ่งนั้นมานะครับ จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ครับมีดปักตรงกลางใจ สามเจื้อ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวข้าพเจ้าทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับท่านจะมีองค์เทพทวยเทพคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเหรียญทองเหรียญใหญ่มาเริ่มรอคอยท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะเกิดความคล่องตัวเทมเรนเกิดขึ้น นะครับเกิดความคล่องตัวมันเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมันเกิดความคล่องตัวไปหมดจับอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะมันรู้สึกว่ามันมีคนเข้ามาซื้อของเราเยอะเหลือเกินเกิดความคล่องตัวครับในตำแหน่งธุรกิจการงานการเงินของท่านจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะผมโชคชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเตรียมตัวเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยการสร้างบ้านใหม่การทำอะไรใหม่ๆการริเริ่มต้นการแกะสลัก นะผลงานนั่นคือบุญอันยิ่งใหญ่ของท่านสิ่งที่สวรรค์มอบให้มากับดวงชะตาของท่านแล้ว ครับราชสีห์มานอนซบตักบ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค นะผมมีข่าวดีจัดหนักจัดเต็มบังเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นะผมสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วท่านตกตำแหน่งมีอำนาจนะ ครับไฮพิเชษเกิดขึ้น นะครับ ตำแหน่งมีอำนาจเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับผมได้ค้นพบได้เจอกับเรื่องราวต่างๆได้มีสิ่งดีๆได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆเหรียญใหญ่เบอร์เริ่มรอท่านอยู่ นะครับผมนะครับนารีจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาผู้หญิง นะครับผมจะเอาเหรียญใหญ่มาให้แก่ตัวท่าน นะครับเงินทองอยู่ข้างหน้าแล้วจะได้รับข่าวดีใครบางคนจะได้จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีท่านจะได้ไปสิ่ง นำไปเอาสิ่งนั้นมา นะครับผมนะครับคนอายุน้อยกว่านะครับจงเลือกให้ดีเลือกให้ถูกคนเพราะว่าจะนำพาเหรียญใหญ่เบอร์เริ่มมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจรจาได้มีอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดลื่นเริงนั่งชิงช้าสังสรรค์ นะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวได้เลยว่าสิ่งชั่วร้ายจะมาลายหายไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดแล้วเป็นเศรษฐี จะรวยขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค นะผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะครับดวงที่มีอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวกระซิบข้างหู นะครับถึงเรื่องราวต่างๆว่ามีใครบางคนกำลังคิดร้ายกับตัวท่านก็คือ นะครับเดวิลเกิดขึ้น นะครับคนชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังให้ดี นะครับผมทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แบบของเรา นะครับผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งแสงสว่างมาส่องมาแสงมาสู่ตัวท่านแล้วนะครับ The Star บังเกิด นะครับเงินทองไหลทำมาเทมาโอกาสทองเข้ามาครับจังหวะดีๆเข้ามาครับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาเปิดแล้วเป็นเศรษฐี นะครับผมพระราชานั่งบนบัลลังก์แปลว่าโชคชะตาของท่านนั่งอยู่เฉยๆก็มีเงินหล่นลงมาใส่ครับโอกาสเข้ามาใส่ครับโอกาสมีไงบางคนไม่มีเลยนะ บางคนไม่มีเลยนะโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภไม่มีกับเขาเลยตกต่ำย่ำแย่ ครับผมแล้วจะทำยังไง นะครับผมโชคชะตาของท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีๆจากเพศนารีนะครับถ้าท่านเป็นหญิงก็ติดต่อเพศหญิงนะไม่ใช่ผู้ชายนะครับผมแต่ว่าในช่วงชะตาบางคนมันพูดลำบากนะครับผม นะครับมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์เข้ามานะครับมนต์รักนะครับเข้ามาทำให้ท่านนะไปไหนใครรักใครหลงสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับผมข่าวดีข่าววิวามงคลจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนารีจะนำพาซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นท่านจะต้องยืนหยัดเชื่อมั่นในตัวเขา นะครับ โอกาสการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีกล้าได้กล้าเสียถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าเขาดุดันอำนาจบารมีวาสนาบางคนนะครับดารีอุปถัมภ์ ครับท่านลองสังเกตดูบางคนเอาเงินให้ภรรยาหมด นะครับภรรยาบำรุงอย่างดีนะครับผมร่ำรวยครับแล้วแต่คนด้วยนะบุญลำบากมากนะครับโกลเด้นเจตตกตำแหน่งตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า นะครับอดทนอดกลั้นมานานแล้วข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวมันก็ตาม นะครับผมจะไปไหนก็ไปไม่รอดนะครับผมเพราะฉะนั้นจะทำยังไงล่ะ นะครับผมก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจประหัตประหารให้ออกไปหมดไปสิ้น ตกลงกัน นะครับผม King of Swords บ่งบอกถึงการเอาจริงเอาจัง มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จไล่มันออกไป นะครับสิ่งเหล่านี้เข้ามากีดกั้นความเจริญของเรา เราไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงนะครับผมถือดาบเกิดขึ้นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเกิดขึ้น นะครับน่ากลัวปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาเราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับท่านมีดวงชะตานะครับดวงชะตาของท่านท่านต้องดูแลปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นลายมือ นะครับไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาของท่านโงเ่เฮงท่านต้องดูแลให้ดี นะครับหน้าผมนะครับหน้าตานะครับสำคัญ นะครับดวงชะตาจะเปิดก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน การที่ท่านสับสนงงงวยเอาจริงเอาจังกับเรื่องราวต่างๆ แต่ว่าสับสนงงงวยเป็นเรื่องปกติในโชคชะตามันจะเกิดขึ้น แต่ว่าท่านจะได้ค้นพบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเจอกับเขาเรียกว่าดวงอุปถัมภ์เพศตรงข้าม จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นับวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune จัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะผมให้เลือกทางเลือกไปทางให้ถูก นะผมจะติดเกิดขึ้นนะครับทำตามแบบแผนตุลาการตรงไปตรงมาในชะตาชีวิตนี้ตรงไปตรงมานะครับผมอย่าพลิกซ้ายพลิกขวาเอาตรงๆนะครับผมเอาตรงๆไม่กลัว จะกลัวทำไมในเมื่อเราทำอะไรถูกต้องแล้วตรงไปตรงมา จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีถ้วยทองกำลังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปแสงสว่างจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชค นะครับผมข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The Lover นะครับผมสาวรักสาวหลงท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนแล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้แต่งงานได้เจอเนื้อคู่สิ่งคนที่ใช่ นะครับผมอำนาจบารมีวาสนา ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครยังไม่เข้ากลุ่มนะครับกดสมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกนะครับ สวัสดีครับ